เนี่ยไอ้โด้ หนุ่มฮอตคนหนึ่งของโรงเรียน ที่สาวๆหลายคนหมายปอง
โดมีเบอร์สาวอะไปไหนเลยนะเว้ย
ไม่มีเว้ย
เป็นไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แล้ว
อ๋อ น้ำค่ะ
อ๋อเราโดนะครับ
ค่ะ
น้ำเป็นไรหรือเปล่า
อืม ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ลิโดเขาเป็นไรปะวะน่ารักโคตรเลยว่ะ
ไม่มาพรุ่งนี้เหรอครับ
เฮ้ยจีบเลยวะจีบดีๆเฮ้ย
ไม่ใช่มึงนะเว้ย กูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันรู้สึกแบบ
เฮ้ยมึงทำได้เนี่ย
กูว่ากูชอบน้ำอ่ะ มึงช่วยกูหน่อยดิ
ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้
เอาล่ะสิ ไอ้โด้ชอบใครขึ้นมานะ เป็นเรื่องทุกทีเลย
ที่มองที่ฝันมาก็นาน ก็เพราะว่าเธอถูกใจ หากเป็นเธอคนนี้น่ารักแบบนี้ ไม่มีวันไหวได้เลยยอมรับเต็มเต็มๆไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จดหมายอ่ะ
ให้อัน กูว่ามีคนจีบน้ำเหมือนกูแน่เลยว่ะ
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยมึง มึงไม่รู้จริงดิ
เฮ้ย กูไม่รู้ เฮ้ยโด กูถามมึงจริงดิ มึงชอบน้ำเขาจริงเหรอวะ
ก็จริงดิวะ กูชอบน้ำตั้งแต่กูเจอครั้งแรกแล้ว
เฮ้ยโดงั้นกูไปก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยโด เป็นไรวะ ไม่เห็นคุยกูเลยนะเว้ย
มึงยังมีหน้ามาถามกูอีกวะ แค่นี้มึงยังไม่พอใจว่างั้น ทั้งที่มึงรู้ว่ากูชอบ มึงยังจีบแผมกูอีก
เฮ้ยแต่กูไม่คิดงานเลยนะเว้ย
ที่มึงทำอย่างเงี้ย มึงต้องการชนะกูใช่ปะ
กูแค่ต้องการจะช่วย
นี่เหรอช่วยของมึงอ่ะ นี่เหรอความเป็นเพื่อนอ่ะ ถ้ามึงชอบเขา มึงก็ไปจีบเขาให้ดิ
เฮ้ยโดพอเป็นเพื่อนกันอะมันมีแค่นี้เหรอวะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหลนั่นใครอ่ะ
แล้วนั่นใครอะครับ
เราน้ำแล้ว
เราโด้ไง
อ๋อ โด โดเป็นคนเขียนจดหมายให้เราหรือเปล่าอ่ะ
จดหมาย
ก็จดหมายที่ส่งมาให้เราไง
อ๋อ อืม ใช่เราเขียนให้น้ำเอง
โดโด ถามอะไรหน่อยดิ
อืม ว่าไงอ่ะ
โดคิดไงกับน้ำอ่ะ
ตอนนี้น้ำอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้น้ำกำลังอยู่ข้างตึก
งั้นเดี๋ยวเราไปหานะ
อ๋อโอเค โอเค เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
เรามีอะไรจะบอกอ่ะ น้ำก่อนเลย
โดบอกก่อนดี
น้ำนั่นแหละพูดก่อน
เอางี้งั้นเราพูดพร้อมกันโอเคไหม
อืม
หนึ่ง สอง สาม
เราชอบน้ำนะ อ้าว
เราก็ชอบ จดหมายนะ
แล้วเราอ่ะ
ไปะกลับบ้านกันเถอะ
โด น้ำมีอะไรจะบอกโดอ่ะ
อืม มีอะไรอ่ะ
น้ำก็ชอบโดเหมือนกันนะ
จริงปะ
เฮ้ยอัน กูขอโทษนะเว้ย
ไอโด กูเพื่อนมึงนะเว้ย กูจะไปแย่งคนที่มึงชอบได้ไงวะ
กูขอโทษมึงนะเว้ยที่กูเข้าใจมึงผิดมาตลอดอะ
มึงก็รู้จักกูมาตั้งหลายปี กูไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกนะเว้ย
เฮ้ยมึงเป็นไรปะวะ
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับ อันครับ
เอาอีกแล้วนะมึง